สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพบกับโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีนะครับผมก็จะมาแนะนำเจ้าตัวนะครับผม Revo Prerunner เอ็น ที สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ครับผมก็ตามเข้ามาดูเลยครับผมนะครับผมก็จะได้เห็นเป็นรูปลักษณ์ครับผมกระจังหน้าแบบโครเมียมใหม่นะครับผมด้านใต้เป็นรมดำนะครับไฟหน้านะครับผมรูปโฉมใหม่นะครับจะได้เป็นไฟหน้า bi-beam นะครับผม แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับผมก็จะมีเห็นเป็นเส้นนะครับผมสำหรับไฟเส้น Daytime นะครับผมเนาะด้านข้างนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมเนาะ ไฟเลี้ยวนะครับผมด้านข้างเข้ามานะครับผมก็เห็นสัญลักษณ์ Hilux นะครับผม Revo นะครับผม ก็ด้านข้างๆนี้ก็จะเห็นเป็น wide body นะครับผมตัวนี้จัดโป่ง wide body เข้ามาให้นะครับผมออกเป็นนูนแบบใหม่รูปทรงใหม่นะครับผม ล้อใหม่นะครับผมด้านถัดไปนะครับผมก็จะเห็นล้อที่แถมเข้ามาในรูปโฉมใหม่เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับผมตัวนี้ก็จะได้เป็นยางขอบสิบเจ็ดเข้ามาควบคู่ด้วยนะครับผมเป็นสีเทารมดำนะครับผมดูสีสันสวยงามนะครับผมได้ยางเป็นซีรีส์ของโยโกฮาม่านะครับผมแบบนี้เขาเรียกว่าจัดหนักจัดเต็ม ต่อไปมาชมกระจกมองข้างก็จะเห็นไฟเลี้ยวด้านข้างที่แถมเข้ามาในตัวด้านบนก็จะเป็นโครเมียมส่วนด้านล่างก็จะเห็นคำว่า Hilux Revo มาดูไฟท้ายแบบใหม่ การปรับเป็น แอล อี ดี Daytime Running Light ส่องสว่างได้ถึงตอนกลางวันและตอนกลางคืนให้ความปลอดภัยกับลูกค้าอย่างแน่นอน ต่อไปมาชมด้านล่างก็จะเห็นบันไดข้างใช้สำหรับขึ้นแข็งแรงทนทานสำหรับ Revo มาดูช่วงหลัง Wide Body สำหรับล้อหลัง ของเจ้าตัว Prerunner Wide Body มีการปรับแต่งให้ดูขนาดใหญ่ขึ้น และเหมาะสำหรับการวิ่งทางขรุขระขึ้นโนนลงโนน ตากฝนได้อย่างเต็มที่ พบไฟเบรกดวงที่สามที่แถมมาให้เจ้าตัว Revo ได้รูปลักษณ์ที่เป็นสวยงามแบบแอล
ครับก็ลอง
อีดีมาดูด้านในของเจ้าตัว Hilux Revo ตัวนี้กันนะครับเปิดออกมาครับก็จะเห็นเจ้าตัวจอยสติ๊กนะครับเป็นปุ่มแบบนี้ใช้สำหรับ การปรับกระจกมองข้างนะครับหมุนขึ้น หมุนไปทางนี้ได้ปรับได้นะครับผมเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะ ทำได้แบบง่ายเลยส่วนด้านบนก็จะเห็น เป็นตัวพับเก็บไฟฟ้ากระจกมองข้างเช่นกัน สองปุ่มนี้ใช้สำหรับตัวล็อกและปลดล็อกนะครับด้านบนก็จะเป็นตัวล็อกเช่นกันแต่เป็นล็อกกระจกฝั่งคนขับนะครับ ด้านล่างก็จะเห็นเป็นตัวเลื่อนกระจก นะครับ มาดูด้านหน้าก็จะเห็นเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งขวาใช้สำหรับ ตั้งหน้าจอ ฝั่งคนขับ ฝั่งซ้ายใช้สำหรับตั้งหน้าจอทัชสกรีนแปดนิ้วลองเปิดมาดูช่วงแฉบกันก็จะมี ใช้งานเปิดได้ง่าย ด้านหลังก็จะมีลำโพงแถมให้ ช่วงแคป ก็จะมีเบาะแคปที่แถมให้ ส่วนมาเปิดดูด้านในก็จะเห็นเป็นตัวแม่แรงที่แถมให้กับคุณลูกค้า ด้านในดูกว้าง ผมกลับเป็นสีดำ
พบกับพวกเรานะคะ ทีมโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีที่เพจโตโยต้า มัญจาคีรี บ๊ายบาย